ยุเข้าที่ประเทศลาว 2-3 วันติดเลย น้ำท่วมหมดแล้ว บางหมู่บ้านก็น้ำท่วมบ้านเรือนประชาชน ตอนนี้อยู่ที่ทุ่งนาผม ตอนนี้อยู่ที่ทุ่งนา อยู่เมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขตนี้พายุเข้า
4 นะฮะ ตอน
2-3 วันติดชุมนนมีไซเดี๋ยวจะพาไปดูน้ำท่วม
เขตติดเลย
นี่นะฮะน้ำป่าไหลหลาก น้ำป่าไหลหลาก ตอนนี้ท่วมนาหมดแล้ว ดูต้นข้าวเห็นแต่ใบ อันนี้ไม่เห็นอะไรเลย ดูนะฮะ ว่าน้ำมันมาขนาดไหน อันนี้น้ำลดแล้วนะ เมื่อคืนนี้โคตรหนักกว่านี้เลย ดูครับดู ดูฮะ น้ำบานน้ำบาน เดี๋ยวจะพาชมรอบๆ น้ำลัดทั่วหมดเลย นี่ ตอนนี้อยู่ที่ทุ่งนาผมนะฮะ ทุ่งนาผมนะ กลายเป็นทะเลแล้ว น้ำท่วมหนักมาก นี่ฮะ โอ้โหอย่างกับทะเลเลย ดูฮะทุ่งนาไม่มีอะไรแล้ว ต้นข้าวไม่มีเลย ไม่เห็นยอดเลยต้นข้าว นี่ ดู ช่วงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวจะพาชมรอบๆดู ผมอาจจะไม่เดินลงไปนะฮะเพราะว่าน้ำลึกมากเลย <coughs> ถ้าผมเดินข้ามไปนู่นนะ ผมอาจจะ โดนน้ำเอาไปเลยก็ได้ เพราะว่าผมจะไม่เดินข้ามไปมันอันตรายมากเพราะว่าผมอยู่คนเดียวด้วยจะไม่มีใครช่วยเลย <coughs> นี่ ดูน้ำ โอ้โหข้าวผมหมดเลยข้าว มีกิ่งไม้ด้วยนะ พัดพันมาจากไหนไม่รู้เลย ดูครับทุกคน ดูข้าว นู่นนะ มันจะขึ้นไม่ถึง ดูบรรยากาศรอบๆ กล้องผมอาจจะไม่ค่อยดีนะฮะ นี่ผมจะให้ดูคร่าวๆ ดูครับดู โอ้โห ทุ่งนา